แน่ใจนะ
อืมฮึ
แน่ใจว่าสุก
สุกแล้ว
นะ
อือฮึ
โอ้ย
ดูสิทุกคน
ทักทายกันทุกคน วันนี้จะทำ ไก่ย่างหรือไก่อบเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งไก่เด้อ เดี๋ยวตอนนี้เราปรุงเครื่องก่อนจ้ะ อันนี้เป็นตะไคร้ กระเทียมแล้วก็พริกไทยขาวเนาะจ้ะทุกคน สามเกลอเนาะ อันนี้สูตรไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน สูตรบ่ตายโตเด้อ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บจ้ะ โอ้ น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ ใช้น้ำตาลทรายก็ได้ แต่เรามีแบบนี้เราก็จะใส่แบบนี้จ้ะทุกคน ใส่เกลือ ประมาณนี้ กะกะเอาจ้ะ อิหยังกะกะเอาเด้อ ปรุงรสนิดหน่อย ผงปรุงรสจ้ะ ซอสหอย ซีอิ๊วดำนิดนึง พอสีสันนะจ๊ะทุกคน ซอสปรุงรส เยอะเติบนึง อันนี้เป็นผงขมิ้นจ้ะ ใส่ขมิ้นสดโขลกแล้วก็ใส่ผงก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่เอาสีสันจักนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวขอ เป็น พริกไทยป่นนิดนึงจ้ะ เพราะว่าเขาใส่พริกไทยเม็ดไปแล้วจ้ะทุกคน ขยำให้เข้ากัน โอเคเขาลืมนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเขาใส่ น้ำมันพืชไปนิดนึงจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวซิมรสเบิ่งว่าต้องการหยังเพิ่มบ่ ขอซอสปรุงรสนิดนึงจ้ะ พอละ ได้แบบนี้แล้ว อันนี้เป็นไก่ที่เฮาไก่ตัวเนาะจ้ะกะ ผ่าเครื่องจังซี่เนาะจ้ะทุกคน ข้างในเป็นจังซี่ล้างสะอาดสะอาดแล้วกะ เอามาแร่จักนิดนึงจ้ะ แล่ๆแล้วก็เอาส้อมจิ้มๆข้างบนนี่แน่จักหน่อยให้เพิ่นแบบ รับแบบ ซอสแน่จักหน่อยอ่ะจ้ะ นี่กินกับข้าวเหนียวแบบง่ายๆเลย อันนี้แมทธิวขอมาจ้ะ ว่าอยากกินไก่ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจะที่ซื้อกับข้าวโอ้หมายถึงวันเสาร์จะถือซื้อกับข้าวก็เลยได้ไก่มา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าขอ กินไก่ย่างอีแม่แน่ว่าซั่น ก็เลยเอา โอเค แต่สิประมาณนี้จ้ะมักทิ้งไว้ทั้งวันถ้ามีเวลานะจ๊ะอย่างน้อยถ้ามีเวลาก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะจ๊ะทุกคนนั่นล่ะโอเคจ้ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่ตู้เย็นจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปอบ เดี๋ยวไปย่างก็ได้อบก็ได้จ้ะทุกคนนะ นั่นล่ะ ได้เวลาเอาไปย่างจ้าไก่ นี่ อันนี้ตอนหมักพริกซ้ายพริกขวาพริกหน้าพริกหลังเนาะจ้ะก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราสิไปใส่ ยกเลย นี่ ประมาณนี้ ทาแน่จักหน่อย โอ้น่ากินนะจ๊ะ บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่แต่น่ากินมาก เดี๋ยวไปใส่ เตาอบจ้ะ ก่อนอื่น ก่อนจะอบต้องปิดไว้ก่อนจ้ะ
ใส่เตาอบ
ใส่เตาอบความร้อน250จ้ะ เดี๋ยวปิดฟอยล์ไว้จังสี่ประมาณ15 นาทีเนาะจ้ะเดี๋ยวเอาฟอยล์ออกเนาะนั่นละ
ครับ เอาฟอยล์ออก
ได้ไหม
อย่างนี้
ก็สิประมาณนี้จ้ะเพราะว่าให้มันละอุเนาะจ้ะทุกคน แล้วก็
ครับ
อเล็กทำอะไรนะลูก นี่
On
เหลือ
180
180ลดไฟลงเหลือ180อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะจ๊ะทุกคนโอเค
อือหือ
คิดว่าสุกแล้วนะเล็ก
ครับ
แน่ใจนะ
อืมฮึ
แน่ใจว่าสุก
สุกแล้ว
นะ
อือหือ
โอ้ย
ดูสิทุกคน
หั่นซะหน่อย เป็น โอ้โห นุ่มมากเล็ก
อืม
อเล็กบอกน้ำลายไหล อันนี้เมนูที่แมทธิวขอมา ส่วนอเล็กขออีกเมนูหนึ่งจ้ะทุกคน <laughs> โอเค หั่นแค่ซีกับพ่อจ้ะ เดี๋ยวเอามือฉีกเอา โอ้โห เมนูวันนี้นะจ๊ะทุกคน ไก่ย่าง ลาบหมู ดูทุกคนนี่ ไก่ย่างนี่ใครสั่งแม่นะ แมทธิวสั่งให้แม่ทำไก่ย่างเนาะจ้ะ ส่วนลาบหมูนี่แม่มีเอ็กซ์ตร้าให้วันนี้ <laughs> ส่วนปลานี่ใครสั่งนะ
ก็
อเล็กสั่ง
ครับ
แล้วน้ำพริกปลาร้าของอีเมจ้ะ มีกระติบข้าวเหนียวน้อยๆ ใหญ่ๆก็มีจ้ะทุกคน
เย้
โอ้โหหิวไหม
อืม
หิวไหมเล็ก
ครับ
โอเคกินข้าวกันจ้า
กินเลย
Sauerkraut komma.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีพุทธคนสบายไหมผมสบายดี
ทักทายกันนะจ้า เอ้า กินแล้วเหรอ ทักทายกันนะจ้า กินข้าวแลงวันนี้สายหน่อยนะ ลงคลิปก็จะดึกๆของเมืองไทยเลยจ้า เพราะว่าล่อแมทธิวกินข้าวนะจ้ามื้อนี้จ้า โอเค กระติบไข่นะ อันนี้ของแมทธิวครับ กระติบข้าวเหนียว
เย้
อัน
เปิดได้ไหม
ของผม
นี้ของพ่อ
เปิดได้ไหม
อันนี้ของอเล็ก
มันไหน
ได้ไหม
ไม่ใช่
อยู่
โอ้
ข้าวเหนียวดำครับวันนี้ ให้ทุกคนดูแมทธิว ข้าวเหนียวดำครับ
Hey, show your too.
นะ
Show yours.
นี
Yes.
่
Can you look?
กระติบอีเม
Hey. Huh?
พอเฉลลิ
Får man smaka?
แม่มีของแม่ครับ
Nej, men får jag smaka nu?
เดี๋ยว ให้ทุกคนดูก่อนดีก่อนจะจกอะข้าวเหนียวดำจ้ะ
อือฮึ
นี่กินเลยครับ ตักกันเลยไวชุกุด
Oh.
ตักครับ
Den här är den då. Jag tror
ตักตักตัก มีผักน้ำจ้ะ
เอ้ย
เอาที่อยากได้เลยครับ
มันนุ่มดีแล้วก็มันแตก
Nej, det kanske är fler sorter?
Mm, vi kör.
Huh.
ผักเอ็กซ์ตร้าก็มีนี่
Ja, jag kan ta det.
Ja,
แค่จัดตรง นี้ให้มีสองท้อได้
vad vill du ha? Jag tar en bild.
เอกลิแมทธิวเอาอันน้อยนี่เดี๋ยวลูกไม่ชอบเหรอ
Den här såg god ut.
Ja, men den är torr. Lite.
Mm.
เอาจริงๆ พูดเรื่องจริงครับลูก
แล้วก็อันนึงอันนี้ด้วย
เอาเลยครับ เอาไหมผักต้ม
ดูสิทุกคนแม่กันดู
ไม่ถูก the chicken wing.
ดี
ของอเล็ก กินเลยครับ
กินเลย
มันคืออยากได้
อยากได้อะไรครับ ผักเหรอ
ไม่รู้
ปลา
ปลา
ปลาเดี๋ยวต้องรอแม่
กับผัก
ช้อนไปไหนอะ
ไม่อย่างนี้แค่ที่มาม่า
ไม่ใช่ช้อนที่จะตักปลา ไม่มีไง
อืม
อันนี้ไม่บานใช่ไหม
ไม่มี มีก้างใหญ่ๆแบบเนี้ยกิน ได้
Alltså det ja, va? Kan man spisa?
เอาออกได้หมายถึงก็กินได้ป่ะ จะให้ลูกกินก้างนะ
อืม
อันเล็กเดี๋ยวแม่แกะให้
อืม
โอ้ยเละตัวนี้
ลาบหมู
ดูสิดูก่อน
จริงอันเล็กเอาเองได้นะเนี่ยลูก หัดลองเอาก้างเอาอะไรออกเอง โอเคไหม
อือฮึ
อื
อ่ะ
ม
นี่ก้างมันอยู่ข้างๆเนี่ยลูก อ่ะ
น่ากินบอทุกคน ไม่จุดปลา
ลองหัดเอา
แต่ว่าที่ไหน
นี่
ตรงนี้ได้
ได้
Där kan min lapp. Okej.
กินข้าวจ้ะทุกคนพ่อปลาไหม
A little bit.
เอาเองได้ไหมอ่ะ
Ja.
อ๋อ Du får ta själv.
Frågar du fråga?
อย่างงี้สิ
ค่ะ เอาเองได้ เดี๋ยวไอเอาชิ้นออก
อื
เอาแกะเองโอ้
ม
Men så är det.
ปลาทิมอร่อย
ปลานิลครับ
ปลานิล
พริกปลาร้า
อันนี้ไม่มีอีก โอ้ มีอยู่ โอเค คิดว่ากินได้
กินได้ครับ
โอเค
กินเลยครับ
อืม นมดี
แม่ยังไม่ได้เอาใกล้
แม่ไม่กินครับ
อืม
แม่กินปลาดีกว่า
ผมก็ใช่
อืม
เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลี
แม่ช่วยชอบขนาดแล้ว
อันนี้กินสาย
อืม
หิวข้าว
ร้อนๆหิวข้าวกินเยอะๆครับลูก กินกลับเยอะๆ เดี๋ยวข้าวเหนียวมันแน่นท้องไปลูก
กินทรายรออะไร
Inte bara fisk som är bäst.
อืม
Ja.
อือฮึ
ชิคเก้น อืม
เอาคะแนน10 10
อะไรอะ ไก่เหรอ
คะแนน
ทุกอย่าง
ไก่ให้แม่10 คะแนนเลยเหรอ
เรื่อง ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อืม แม่เลยเชฟเพราะว่า แซ่บอีหลี
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Fish อร่อย ลาบหมูอร่อย Chicken อร่อย
แม่จะเอาตรงนี้ท้องมันนี่ใครจะเอาท้องปลา
ไม่เอาได้
นี่ไงเล็ก
ไม่เอาได้
โอ้ ท้องปลาอร่อยแม่ฉลาดด้วยนะ
Magen.
แมทธิวเอาปลาอีกป่ะ
เอาปลาอีก นี่มีการไหม
ไม่มีคิดว่านะ หยิบเลยใครจะเอาค่ะ แมทธิวอยู่ไกลไงก็เลยหยิบให้ใครอยู่ใกล้ๆก็หยิบเอาเอง
Av all den här maten jag
ไม่ต้องรอ
Mamma, av all den här mat jag syns fisk var bäst.
หืม
Fisk var bäst av allt den här.
อ้าวไม่ชอบไก่หรือ
ชอบ แต่ว่าปลาแซ่บกว่า
ปลาแซ่บกว่า
อืม
งวดหน้านึ่ง2ตัวนะ
อืม
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อืม พอไม่ได้กินคะแนน
แล้วอกไก่อะ ไก่นุ่มมากเนาะ ดูอเล็กกินคนเดียวพี่น้อง
No.
เอาให้น้องนิดนึง เอาไหมแมท
Det är för sent
โอ้
เอาปลาไหมลูก
โอ้
Men det är för sent.
Det är för sent. Too late.
Okej då.
เดี๋ยวให้อเล็กเอาไหนเดอะโมเดลแล้วอเล็กเอาก้างออกก่อน ให้อเล็กเอาก้างออกเดี๋ยวอเล็กให้ ตัวเองกินในจานให้หมดก่อนเถอะ
Mamma hade rätt, jag borde tagit den andra kycklingen.
เอาก้างออกดีๆลูกแต่ว่ามันเป็นก้างชิ้นใหญ่อะ ฮาเดสโตฮาไอซีได้บอระ ต้องหัดเอาออกถ้าแม่ทำให้ทุกอย่างมันก็คงไม่ได้
ผมรู้เอาออกยังไงผมคิดว่าเสร็จ
ดีมาก เอาให้น้องด้วยลูก
อ๋อ
ต้องแบ่งกันครับ
อืม
ถือจานล้อเลยบักนี่ ตะของเงินเหลือไก่ซ้ำหัวน
ขอบคุณไอ้หลี
ขอบคุณอีหลี <laughs> ผักนี่อเล็กกิน เอาอันไหนอะเอา
อันนี้
ทำไมไก่ใหญ่มากเลย
เอาติ
ไก่ใหญ่มาก
ไก่ใหญ่มากหน้าอกมันนะ โอ้นี่ปลา
อืมอืมพริก
ต้
Lägg den lite
องแกล้งแม่ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
กินปะ
Kyckling.
เหลือไก่หนึ่งชิ้นหน้าอกไก่นะ ป้าจะห่อข้าว
Empty. Hoka empty box.
ยกเร็วเกิน
A quarter of a chicken.
Kyckling.
Chicken, sorry.
Kyckling.
เอา
Kyckling.
ข้าวนั้นเหรอข้าวที่เหลือเนี่ยดูสกันอีกแค่เลยดูโมฮาผูสัก ที
Ja, just det, jag var värme påse. <laughs> Man kan ha två påsar.
Och sen andra påsen.
I take these two.
Och kommer till.
ตัวเองอ่ะเหลือดูนี่
ไก่ใหญ่มากเลย
Two balls of ข้าวเหนียว
ดีมากทุกคนเคสจ้ามันนี่ก็เป็นอาหารแบบอีสานอีสานกะว่าใดเนาะแต่ทุกคนข้าวเหนียวไก่ย่างลาบหมูนึ่งปลาอย่างประมาณนี้เนาะน้ำพริกปลาร้าเป็นอาหารอีสานอีสานนะจ๊ะทุกคนขอบคุณที่แวะทักทายกันนะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
ถูกครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย